และสื่อของรัฐต้องเป็นที่พึ่งของประชาชน เราต้องเป็นสื่อสาธารณะที่ไม่มุ่งเน้นเพียงการสร้างรายได้ในเชิงพาณิชย์ แต่เราต้องเป็นสื่อที่ให้ความสำคัญอย่างยิ่งยวดในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องครบถ้วน และเป็นประโยชน์กับประชาชนทุกกลุ่ม ดังนั้นกำไรของ เอ็น บี ที ไม่ใช่เม็ดเงินค่ะ แต่กำไรของเราคือการเป็นเสียงของประชาชน คือการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้มีคุณภาพ คือการสร้างสังคมที่มีภูมิความรู้ ไม่ตกเป็นเหยื่อของข้อมูลเท็จหรือข่าวสารที่ลวง และก็ดิฉันก็ต้องเรียนว่า เอ็น บี ที ค่ะ คือสื่อของชาติ ดังนั้นจะต้องมีส่วนสำคัญในการที่จะสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศ แล้วก็ขับเคลื่อนประเทศไทยไปข้างหน้า ในอนาคตดิฉันฝันอยากที่จะเห็น เอ็น บี ที ของประเทศไทย ได้ยืนเคียงข้างในระนาบเดียวกันกับสื่อต่างประเทศของแต่ละประเทศทั่วโลกอย่างมีเกียรติ แล้วก็เต็มภาคภูมิ ดิฉันเชื่อว่าความฝันใหญ่ภาพใหญ่ที่เราอยากเห็นจะสำเร็จในอนาคตอันใกล้อย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณ